My name is Ida.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
รถชน
รถชนตูดแม่ เอ้ยเซ็งจริงๆดู ตูดยนเลย คู่กรณีนะครับ ชนไปแล้ว ตกใจไหมลูก แรงไหม ฮะ ดูแม่แม่เป็นไรเปล่า แม่
บอกตรงนี้
ปากแม่เนี่ย
บอกเจอ
แม่กระแทกพวงมาลัย จอดติดไฟแดงอยู่ แล้วก็ชนตูด
ชนแรงมากอ่ะคือเหมือนไม่ใช่แค่แบบเหมือนไม่ใช่แค่ไหลอ่ะเหมือนแบบ
เหรอ
เหมือนเหยียบมาชนเลย
ปึ้งเลยนะอ๋อ
ไม่ใช่แค่ไหลมาจูบอ่ะ
ไม่คือวนแบบเนี้ย
ไง
พุ่งไป
ดีนะมินว่ามีคาร์ซีทเห็นไหมเนี่ย
ไม่โดนตรงนี้ถ้าโดนตรงนี้หัวแตกไปเลย
มีคาร์ซีทเห็นไหมเนี่ยอยู่บนถนนอันตรายนะ เดี๋ยวรอประกันก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้วย
รอประกันก่อน เนี่ย มีคาร์ซีทเห็นไหมมีคาร์ซีทปลอดภัย รอประกันมา อันนี้เนี่ย รถติดนะครับเขาก็เลยให้เข้ามาอยู่ข้างนอกแล้วให้เข้ามาอยู่ในปั๊มแทนเมื่อกี้อยู่เลนกลางเลยมีรูปให้ดู ป้าอยู่บ้านป้าก็รีบมาอ้าวเลยเนี่ย รถป้าจอดอยู่ฝั่งนู้นนู่นน่ะ ป้าวนฝั่งนี้รถติด รอประกันก่อน ดูอีกทีเนี่ย ตูด นี่บุบ ตรงนี้ก็บุบ หน่อย โอ้ย หลุดเลย ประกันเรามาแล้วนะครับเหลือประกันของน้องเขานะครับคันขาวรอประกันก่อน ไม่น่ามีอะไรนะครับก็ซ่อม
เริ่ม
รถชนเนี่ย นะหนุกเหลือเกิน เห็นไหมมีคาร์ซีทมันดีเห็นไหม เนี่ยมีคาร์ซีทมันดีอย่างนี้เห็นไหมนั่งคาร์ซีทเนี่ย
โอ้โห
ไม่งั้นกระแทกไปแล้ว
อะไรนี่ ถ่ายหน้าตากล้องไหม
ไม่ถ่าย แม่รถชนในเด็กหลั่นล้ามาก สนุกเหลือเกิน
สนุกสิ
รถตูดพังเนี่ยสนุกเหลือเกิน
เราจัดร้านสนุก
เนี่ยประกันเข้ามาแล้วเห็นไหมประกันเข้ามาแล้วนะด้าใช่ไหม รอกินน้ำรอก่อน เดี๋ยวจะไปกิน MK แล้วฉลอง MK หน่อยโดนชนตูด ทันแล้วปะ
2 ทุ่มแล้ว
หมดไปปะ อ้าวไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย โอ้โหอ้าวปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมส่งข่าวกดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋า channel ด้วยนะบ๊ายบาย My name is Ida.